สวัสดีครับเพื่อนๆผมเก่งกชานะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆผมมีโปรเจคเตอร์ที่มาแรงที่สุดใน Kickstarter มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับชื่อ VALERION Visionmaster Pro สอง นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่โปรเจคเตอร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เด่นทั้งภาพ แสงสีเสียง แล้วก็ Smart Feature ที่จัดมาแบบเต็มมากๆเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าในงบประมาณ หนึ่งแสน มีทอนเนี่ยกินทุกตัวในตลาดตอนนี้ครับ
It's like I T, the groove's futuristic. Where hi-fi meets that tech, it's kinda mystic.
ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆรู้จัก Kickstarter ไหมครับ Kickstarter เนี่ยนะครับเขาเป็นเว็บไซต์สำหรับพวกสตาร์ทอัพทั้งหลายครับ มันเป็นเว็บไซต์สำหรับการระดมทุนให้กับบริษัทต่างๆนะครับที่เขามี innovation ใหม่ๆ หรือว่า product ใหม่ๆ แบบนี้เนี่ยนะครับเขาต้องการที่จะซาวเสียงหรือเรียกว่า digital marketing นั่นก็ได้นะครับ โดยปกติแล้วทั่วๆไปเนี่ยบริษัทเนี่ยเขาก็จะคิดให้เรานะว่าเฮ้ยเราควรจะประดิษฐ์อะไร ใส่เทคโนโลยีอะไรทำอะไร แล้วก็หวังว่าจะขายได้ แต่นี่พอเทรนด์ของ digital marketing เนี่ยมันเปลี่ยนไปเนี่ยเฮ้ยการที่จะทำแบบนี้มันเป็นการ waste แล้วก็สูญเสียทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์นะครับเขาก็เลยคิดว่าอ้าวเราลองถามเลยดีไหมว่าเราผลิตแบบนี้เพื่อนๆ หรือลูกค้าเนี่ยชอบหรือเปล่าถึงค่อยผลิต แต่ว่าการที่จะทำแบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีงบประมาณถูกไหมจะต้องมีทุนในการทำนี่แหละ เจ้า Kickstarter เนี่ยนะครับมันก็คือการที่แบบว่าเนี่ยผมมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ เพื่อนๆสนใจไหมถ้าเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆ back up โปรเจกต์นี้นะครับบังเอิญว่าเจ้า VALERION เนี่ยนะครับเขาเข้าไปเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของโปรเจคเตอร์ใน Kickstarter ครับตัวนี้สามารถระดมทุนได้มากกว่า สิบ ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อนๆ นี่มาเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของโปรเจคเตอร์นะ และมาเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ใน Kickstarter ทั้งหมด แค่ฟังแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับมันแพ็คฟีเจอร์เอาไว้อย่างล้นหลามเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายทีละจุดเลยแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ มาเริ่มที่ดีไซน์ด้านนอกกันก่อนเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าตัวนี้นะออกแบบมาได้แบบ look หรูดู high มากเลยนะครับโปรเจคเตอร์ส่วนใหญ่ทั่วๆไปเนี่ยมันจะออกมาแบบลักษณะแบบแบนๆถูกปะเพราะว่าเขาสามารถที่จะแบบว่าเก็บเอาไว้ในชั้นบนแบบเขาเรียกแขวนได้ง่าย ๆ อะไรประมาณนี้นะแต่ตัวนี้เนี่ย VALERION เนี่ยนะครับเขาออกแบบมาลักษณะแบบเป็น cube นะครับหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะมองเผินๆเนี่ยมันจะเหมือนกับโปรเจคเตอร์ที่สามารถพกพาไปได้ใช่ไหมครับตัวนี้พกพาไปไม่ได้นะครับเหตุผลที่เขาทำแบบนี้เนี่ยนะครับคือเขาต้องการที่จะแบบว่าให้มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้านของเราได้นะครับแต่ว่าตัวนี้นอกจากจะตั้งธรรมดาได้แล้วเนี่ยนะครับเขาก็ยังสามารถแขวนไว้บนฝ้าของเราได้อีกเหมือนกันนะครับในส่วนของวัสดุภายนอกเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์หรือว่าวัสดุที่เรียกว่าโครเมียมนะครับแต่ตัวนี้โครเมียมตัวนี้เป็นเหมือนกับเป็น grille อ่ะเหมือนการระบายความร้อนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะออกแบบให้เป็นอย่างนั้นนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะพรีเมียม คือเราเห็นปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าพรีเมียมนะครับ แล้วก็เขาก็จัดมาให้แบบครบครันเลย ด้านหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นแบบกระจกด้วย ซึ่งจะเป็นเลนส์ protection ในตัวด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านข้างของเขานะครับ นอกจากจะเป็น grille แล้วเนี่ยนะครับเขาจะเป็นรูระบายความร้อนไว้ทั้งสองทางเลยนะครับ แต่เรามีรูระบายความร้อนขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเวลาเขาทำงานเนี่ยเสียงของพัดลมเนี่ยไม่ออกมากวนใจของเราเลยนะครับในด้านของเสียงนะครับเขาก็รองรับแทบจะทุก format เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dolby Atmos นะครับหรือว่า ดี ที เอส เอ็กซ์ นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ต่อ VALERION นะครับเข้ากับชุด Home Theater ของเราเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้ให้ลำโพงมาถึง สอง ดอกที่กำลังขับที่ สิบสอง วัตต์ต่อข้างเลยนะครับ รับรองได้เลยว่า เสียงกระหึ่มได้ใจแน่นอนครับ เสียงนี่รองรับกันแทบจะทุกสกุลอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าภาพเนี่ยเขาก็เด่นไม่แพ้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dolby Vision เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับ หรือ IMAX Enhanced เนี่ยเขาก็รองรับหมดเลยนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ ซึ่งหายไปจากโปรเจคเตอร์มานานมากแล้วนะครับ นั่นก็คือ ทรี ดี นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าคอนเทนต์ ทรี ดี เนี่ยนะ ถ้าเพื่อนๆได้สัมผัสแบบ ทรี ดี จริง ๆ แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะต้องติดใจแล้วก็ต้องชอบมากๆเลยนะครับโปรเจคเตอร์ที่ดีเนี่ยนะครับนอกจากฟีเจอร์ที่เขาเอามาแข่งกันแล้วเนี่ยนะครับความสว่างของโปรเจคเตอร์ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับเวลาเราจะเลือกซื้อโปรเจคเตอร์สักตัวนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยให้ความสว่างถึง สามพัน ไอ เอส โอ ลูเมนเลยนะครับโดยปกติทั่วๆไปนะโปรเจคเตอร์เนี่ยจะป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน ประมาณเนี้ยบวกลบนิดหน่อยเนี่ยนะครับแต่นี้พอเวลาเราได้ความสว่างถึง สามพัน ไอ เอส โอ ลูเมนเนี่ยแปลว่าเราสามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนครับไม่ว่าเราจะเปิดม่านหรือปิดม่านควบคุมแสงได้ก็ยิ่งดีนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเราควบคุมแสงไม่ได้เหมือนห้องนั่งเล่นอย่างเงี้ยเราสามารถรับชมคอนเทนต์ของเราได้แบบลื่นไหลเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมี space ในบ้านหรือว่าในห้องเนี่ยกว้างมากพอนะครับ VALERION ตัวนี้สามารถรองรับได้ถึง สามร้อย นิ้วเลยนะครับซึ่งใหญ่มากๆครับและการที่เขาทำความสว่างได้ขนาดนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยี อาร์ จี บี Triple Laser นะครับตัวนี้นะครับเขาแยกสีออกมาแบบ สาม สีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสงแล้วก็สีที่ได้เนี่ยจะมีความสดแล้วก็ความสมจริงมากๆเลยนะครับพอเป็นเลเซอร์ปุ๊บเนี่ยอายุการใช้งานของหลอดภาพของเขาเนี่ยก็ยิ่งสูงหนักเข้าไปอีกนะครับหลอดเลเซอร์ตัวนี้นะครับรองรับอายุการใช้งานถึง สองหมื่นห้าพัน ชั่วโมงเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆเปิดดูคอนเทนต์เนี่ยทุกวันวันละ สองสาม เรื่องเนี่ยนะดูกันเป็น สิบ ปีก็ไม่หมดครับโดยปกติแล้วโปรเจคเตอร์แบบ professional grade เนี่ยนะครับเขาจะไม่มี smart feature มาครับเพราะว่าเขาจะตั้งใจอยู่ในเรื่องของไอ้เรื่องของเลเซอร์ในเรื่องของภาพในเรื่องของขนาดแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเขาให้ความใส่ใจในเรื่องของระบบปฏิบัติการของเขานะครับตัวนี้ให้ Google ที วี มาเลยครับเป็น Google ที วี แบบ Official นะครับแบบที่เพื่อนๆสามารถลงแอปพลิเคชันต่างๆได้แต่นี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะรับชมพวก Netflix YouTube แบบ True Resolution ได้โดยที่เราไม่ต้องไป sideload โปรแกรมต่างๆเหล่านี้นะครับเขามาพร้อมกับแรมถึง สี่ กิกะไบต์ด้วยเพื่อนๆ ตอนนี้ถามว่าแรม สี่ กิกะไบต์เนี่ยมันมันช่วยอะไรนะครับ เพื่อนๆเคยเวลาเลื่อนเมนูขึ้นขึ้นลงลงอะไรประมาณอย่างนี้ไหมแล้วเวลาเราเลื่อนมาเนี่ยตัวของไอตัวเมนูเนี่ยมันโหลดไม่ทัน ไอตัวนี้เขาเรียกว่า buffer นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าแรมมากแบบไม่มากพอเงี้ย เวลาเราเลื่อนไปเนี่ยมันก็จะกระตุกถูกไหมหรือบางทีเวลาเรารับชมแบบพวก YouTube อย่างเงี้ย อ่า เวลาเราเลือกคอนเทนต์สักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วพอเราเล่นไปปุ๊บ เคยเห็นไอ้วงกลมไหมที่มันหมุนๆตรงกลางอ่ะ นั่นแหละครับ ตัวนั้นเพราะแรมมันไม่พอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ speed บ้านเราด้วยนะ หรือว่า speed ของเพื่อนๆนั่นแหละ ถ้าเกิด สองอย่างนี้มัน matching กันนะ ผมบอกได้เลยว่าการรับชมแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ผ่าน Google ที วี อย่างนี้เลย เดี๋ยวเพื่อนๆจะคิดว่าตัวนี้เด่นแต่เรื่องการรับชมภาพยนตร์นะครับ คอเกมเมอร์นี่ผมบอกได้เลยว่าวันนี้คุณจะต้องแบบยกนิ้วให้กับมันเลยนะครับ ตัวนี้นะปกติแล้วนะฮะโปรเจคเตอร์ทั่วไปจะมี Auto Low Latency Mode ถูกไหมตัวนี้ไม่ใช่ auto ครับ ตัวนี้เป็น Ultra Low Latency Mode กันไปเลยนะครับ ตัวนี้นะมีค่า Response อยู่ที่ สี่ millisec เท่านั้นนะครับ เรียกว่ากดปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ แล้วก็ให้ refresh rate มาสูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะครับที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ แต่ สองร้อย สี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยในสำหรับ gaming แล้วเนี่ยคุณจะต้องใช้แบบ พี ซี ในการเล่นแล้วนะครับ ถ้าบอกว่า พี ซี ในการเล่นแปลว่าตัวเนี้ยต้องเอา พี ซี มาต่อถึงจะเล่น เอฟ พี เอส ได้แบบลื่นไหลนะครับ ตัวนี้เกินสเปค PlayStation ห้า ไปแบบกระโดดออกไปเลยนะครับ คอเกมเมอร์ คุณต้องชอบ สุดมาแทบจะทุกทางแล้วนะครับ ในด้าน connectivity ของเขานี่ก็สุดอีกเหมือนกันนะครับ เจ้าตัวนี้รองรับ Wi-Fi ถึง หก อี เลยเพื่อนๆ แล้วก็รองรับ Bluetooth ที่เวอร์ชัน ห้าจุดสอง Wi-Fi หก อี นี่นะเพื่อนๆนะ มันเป็น bandwidth ที่กว้างมาก บวกกับ RAM สี่ กิกทำให้การรับชมภาพยนตร์เนี่ยลื่นไหลไม่มีกระตุก ไม่มี lag ไม่มี crash แล้วก็จะ smooth มาก ๆ เลยนะครับ ส่วน Bluetooth ห้าจุดสอง เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับไฟล์เพลงที่มีขนาดเหมือนกับ lossless หรือ high end อย่างเงี้ยก็สามารถฟังผ่านตัวนี้ได้เลยเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้เป็นไง สุดแทบจะทุกทางแล้วนะ ส่วนพอร์ตต่างๆ เขาก็จัดมาให้เต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Optical นะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ยู เอส บี สอง เขาก็ให้ เอช ดี เอ็ม ไอ ให้มาถึง สาม พอร์ตนะครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง สอง พอร์ต แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ ธรรมดานะครับ หนึ่ง พอร์ต แต่ตัวนี้รองรับ eARC ด้วยนะ ที่สำคัญมีสายแลนให้ด้วย โอ้โห ถ้าไม่ Wi-Fi ก็สายแลนกันไปเลย นอกจากพวก Smart Feature ที่ผมพูดไปทั้งหมดแล้วนี่นะครับเพื่อนๆนะ ตัวเนี้ยการติดตั้งเนี่ยก็เรียกว่าง่ายแสนง่ายมากเลยนะ ปกติทั่วไปเนี่ยโปรเจคเตอร์เนี่ยเวลาเราวางมันก็ต้องอยู่ตรง center ถูกไหมมันถึงจะฉายไปได้ตรงๆเนี่ยนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเบี้ยวมันเอียงมันอะไรเงี้ยโอ้โหคราวนี้งานเข้ามันลำบากมากๆเลย ตัวเนี้ยเขามีฟังก์ชันที่เรียกว่า Auto Keystone ครับเพื่อนๆ ตัวเนี้ยเวลาเราตั้งเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ center ก็ได้ครับ สามารถจะอยู่ทางด้านซ้ายด้านขวาหรือด้านบนของเราเนี่ยนะ ตัวเนี้ยจะทำการ calibrate นะครับ แล้วก็ปรับภาพหรือปรับ Keystone เนี่ยให้เข้ามาอยู่ในกรอบของภาพเราได้อย่างแบบ เป๊ะเลยอะแถมตัวนี้ยังมาพร้อมกับ Google Voice Assistant ด้วยนะเพื่อนๆนะ เอ้ย Google เล่นหนังเรื่องโปรดของฉันให้หน่อย ตัวนี้ก็สามารถที่จะตอบสนองตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบเพราะว่าบางทีเราแขวนอยู่ในที่สูงมากๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถปิดสวิตช์ตรงนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะ สั่งงานด้วยเสียงนี่มันยังไม่พอนะ มันต้องมีระบบ casting ด้วยนะครับ ตัวนี้รองรับ Apple AirPlay ทู นะครับ แล้วก็รองรับ Google Chromecast ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี Apple เนี่ยนะ ก็สามารถที่จะส่งภาพเนี่ยขึ้นไปบนจอได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมี Android เนี่ยก็สามารถทำด้วยเหมือนกัน ยกตัวอย่างเวลาเราดูพวกอ่า YouTube อ่าอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ เราสามารถที่จะกดเจ้าตัว Chromecast เนี่ยแล้วก็ไปแสดง YouTube แบบ Full Resolution เนี่ยได้เลย หรือเพื่อนๆอยากจะชมคอนเทนต์จาก Apple ที วี อย่างเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถใช้ AirPlay ทู เนี่ยขึ้นไปบนจอได้อีกเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เจ้าตัว built-in ของเขาเลย สามารถใช้อุปกรณ์ส่วนตัวของเราก็ได้ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาโปรเจคเตอร์ภาพสวยเสียงดีเล่นเกมเด่นๆ แล้วก็ Smart Feature ครบครันแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดแล้วในยุคนี้เลยนะครับ ด้วยราคาค่าตัวของเขา Smart Feature ที่จัดเต็มได้เป็นถึงแชมป์ Kickstarter นะครับ และแน่นอนนะครับ การที่เราจะเลือกโปรเจคเตอร์สักตัวนี้นะครับ ประสบการณ์การรับชมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงการรับประกันแล้วก็การ service ของเขาด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมอบความมั่นใจโดยการที่เชิญพี่ลี่จาก เอ อาร์ Technology นะครับมาให้ข้อมูลกับพวกเราวันนี้ครับ และนี่ก็คือพี่ลี่จาก เอ อาร์ Technology ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่ลี่จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลเสริมเกี่ยวกับ VALERION กับพวกเราครับ
ค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่รู้จักแบรนด์นี้นะคะ VALERION แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเป็นบริษัทลูกของบริษัท Eva Vision ค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำทางด้าน High End เกี่ยวกับ Ultra Short Throw Projector นะคะ ทีนี้เขาทำตัว Normal Throw ขึ้นมาเนี่ยเขาทำแยกออกมาเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเลยคือ VALERION ค่ะ
นะครับ แล้วในส่วนของการรับประกันล่ะ เพื่อนๆอาจจะแบบมีความสงสัยว่าโอ้โหถ้าเกิดเราซื้อแบรนด์ที่มาจาก Kickstarter อย่างเงี้ยเราจะได้รับการรับประกันยังไง
ค่ะ จริงๆ ทาง เอ อาร์ Technology เนี่ยเป็นผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการของทาง VALERION ด้วยนะคะ ก็ตัวนี้จะมีรับประกัน สอง ปี เอ่อแล้วก็มีบริการจากทางของ เอ อาร์ Technology เลยค่ะ ทางด้าน After Sale ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคำถามต่างๆ เอง หรือว่าในกรณีที่เครื่องเอ่อมีปัญหาก็สามารถเอ่อส่งกลับมาที่ทางเราได้ค่ะ
นะครับงั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับว่าเราจะซื้อของที่ไม่มีแบรนด์นะครับหรือว่าไม่ได้รับการรับประกันที่ดีนะครับตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเขาคือหนึ่งใน เอ ว นั่นเองนะครับและเขาก็มีการรับประกันที่ดีจาก เอ อาร์ Technology นะครับรับรองได้เลยว่าเพื่อนๆซื้อไปหายห่วงครับผม
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากรับประสบการณ์จริงนะคะ กับตัว Vision Master Pro ทู นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ เอ อาร์ Technology เพื่อนัดเข้าชมภาพได้ค่ะ
และการรีวิวโปรเจคเตอร์ที่ดีนะครับมันก็ต้องมีการ compare หรือว่าเปรียบเทียบกันถูกไหมเดี๋ยวผมจะเอา VALERION ตัวนี้นะครับไปฉายคู่กับโปรเจคเตอร์ส่วนตัวในสตูดิโอของเรานะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้มานั้น เจ็บ
Blowing up the scene, it's time to get iconic. Call and response, can you feel the trance? Techno funk make you wanna dance. The ties in rhythms got you in a stance. High T groove, we're taking a chance. High T, I T, come on and feel that wave. Where hi-fi meets the future, that's how we behave. Groovy tech, funky fresh, it's so brave. I T, I T, yeah, let's misbehave. Grooving laser lights, digital sights, it's a delight. Oh yeah! Funky algorithms keep the party tight. Where the future and the funk collide, get on that spaceship, let's take a ride. Laser lights, digital sights, it's a delight. Oh yeah! Funky algorithms keep the party tight. Where the future and the funk collide, get on that spaceship, let's take a ride.
ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเก่งกชาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
I T, I T, come on and feel That wave. Where hi-fi meets the future, that's how we behave. Groovy tech, funky fresh, it's so brave.